ไม่ต้อง
ดูนะคะ เขามาปูหญ้าให้บ้านเราแล้ว สวยงามมาก ทีนี้ล่ะ หมาสองตัวบัดดี้บราวนี่ บัดดี้บราวนี่จะต้องงับหญ้าแน่นอน สวยไหม
สวยมากครับ
ครับ
เหยียบมาก
บอกบัดดี้บราวนี่ห้ามคุ้ยหญ้าคุ้ยดินนะ
ห้ามขุดหญ้านะบราวนี่
ไม่งั้นโดนตีแง่แง่ล่ะ ใช่ปะ
ตอนไปแรงๆจนห้าหลังค่ะ
ใช่แล้ว สวยไหมพี่หยา ชอบไหมลูก พี่หยาชอบไหมลูก
พี่ยามระวังนะ
เก็บแก้วน้ำใส่ถังขยะหน่อยครับ
ไหนอะอ้าวพี่ไม่อยากทิ้งไว้ทำไมอ่ะ
อ้าว
พี่อยากเป็นคนทิ้งเหรอเนี่ย
อ้าว ห้ามทิ้งอะไรไว้บนพื้น
อ้าวเก็บไปแล้ว
แสดงว่าบราวนี่ใช่ไหมบราวนี่เป็นคนทาบใช่ไหมบราวนี่ก็บอกไม่ใช่ <laughs>
หรือว่าพี่ไม่อยาก
เอาบัดดี้ไปไหน
บัดดี้น่าจะไป
บาเด้ ทำไมไม่ใส่รองเท้า
มังกรไปใส่รองเท้าครับ เดี๋ยวตอนเย็นใครจะไปเล่นสระน้ำกับแม่กับเจ๊อุ้ย
หนูครับ
มังกรใช่ไหมครับ
เดี๋ยวหวังให้ลุงทีมาลุงทีมชอบแกงหนู
<laughs>
ชอบมากเลยอ่ะ
ชอบไหม
ชอบ
ไปปั่นจักรยานเล่นก่อนไหมลูก ระหว่างรอเจ๊อุ้ย
หนูอยากเดินเล่นยากตรงนี้ยังไม่พอ
ยังเดินเล่นไม่ได้หรอกลูก
ทำไมไม่
หืม เพราะหญ้ามันยังไม่แข็งแรงดีเลย
บัดดี้บัดดี้เลือกหลัง
แม่เจอบัดดี้แล้ว
เฮ้ยยอดแล้ว
วิ่ง เหนื่อยเลย
ไปพาไปเล่นหน้าบ้านแล้วครับ พาไปเล่นหน้าบ้าน บอกบัดดี้กับบราวนี่ห้ามขุดหญ้าเด็ดขาด
บา นี่บัดดี้ห้ามขุดหญ้าเด็ดขาด
เตะบอลกัน
โอ เออ ไปเล่นบอลกัน เฮ้ย อย่าเพิ่งเล่นบนสนามหญ้านะลูกหญ้ายังไม่แข็งแรงดี
โอเค เฮ้ยย่าจะแข็งแรงตรงไหน
ฮะ
ย่าจะแข็งแรงตอน
1 อาทิตย์ ระวังรถมานะ ไม่ไปปั่นจักรยานเล่นสกูตเตอร์กัน
แต่เดียวเดียวพอ
เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับการทัวร์บ้านของอ้ายหยาหมากร นะ
วันนี้จบคลิปแล้วครับ
ครับทำไงครับ
บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ